ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปเข้าดูเกรดของพวกเรานะคะ ก่อนอื่นเราต้องไปที่ Google ก่อนนะคะ มันต้องเข้าดูด้วยระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ หนูถึงจะดูเกรดได้นะคะ โรงเรียนจะไม่ได้มีติดไว้ที่บอร์ดว่าใครอ่ะได้เกรดอะไรนะคะ จากนั้นหนูพิมพ์เข้าไปเลย S G S S อ่ะ S G S นักเรียนและผู้ปกครองอ่ะพิมพ์เข้ามาปุ๊บนะคะ หนูจะเห็นนะคะ จะขึ้นเลย เอส จี เอส สำหรับนักเรียนและผู้ปกครอง Sign in นะคะ กดเข้าไป ทีนี้ตัวตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันจะบอกว่าเลขประจำตัวนักเรียน ทุกคนจะมีเลขประจำตัวนักเรียนคุณครูส่งให้แล้วในใบรายชื่อนะ ในห้องหนึ่งทับสามน่ะนะคะกรอกเข้าไปก่อนจะกรอกต้องใส่ศูนย์ก่อนนะลูก ต้องใส่เลขศูนย์ก่อนข้างหน้า เพราะในใบรายชื่อของเรามันจะไม่มีเลขศูนย์เราก็ใส่เพิ่มเข้าไปข้างหน้า จากนั้นก็ใช้บัตรประชาชนมาดูเลขประจำตัวประชาชนแล้วก็กรอกเข้าไปสิบสามหลัก พอกรอกเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้สมมุติคุณครูกรอกเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนูก็คลิกตรงตกลงอ่ะพอตกลงปุ๊บเรียบร้อยแล้วเห็นแล้ว ทีนี้มันจะเห็นประวัติเรานะคะ ประวัติเราชื่อนางสาวอะไรชื่อเด็กหญิงอะไรถูกไหมชื่อพ่อชื่อแม่ไม่ถูกต้องแจ้งคุณครูมา ตรวจสอบเวลาเรียนดูซิตรวจสอบผลการเรียนดูซินะคะอ่ะอันเนี้ยพอตรวจสอบผลการเรียนแล้วก็คลิกไป ปีที่หนึ่งอ่ะปีที่หนึ่งนะคะ ก็จะขึ้นเกรด อันนี้พี่เขาอยู่มอ่ามสี่นะลูก มันก็จะขึ้นเกรดว่าเราได้เกรดอะไรบ้างนะคะ ได้เกรดอะไร นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นคะแนนนะคะ คะแนนแล้วก็เกรด เกรดสี่เกรดสามเกรดอะไรต่างๆของเราอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ อ่ะมีแน่นแนว มีกิจกรรมต่างๆนะคะ ทีนี้เราก็สามารถมาดูว่าเกรดเฉลี่ยสะสมของเราได้เท่าไหร่ นี่เรามาดูตรงนี้ อันนี้เขาเฉลี่ยสะสม สามจุดแปดสอง นะคะ สามจุดแปดสอง นี่เขาได้ ส่วนสาระเพิ่มเติมเขาได้ สี่จุดศูนย์ ทีนี้มารวมเกรดเฉลี่ยรวมทั้งวิชาพื้นฐานและวิชาเพิ่มเติมเนี่ยเขาได้ สามจุดแปดแปด เป็นอันดับที่สามของห้องนะคะ ห้องเขามี ยี่สิบสาม คน เป็นลำดับที่สาม แล้วก็อันดับที่ ยี่สิบเก้า ของระดับม สี่ นะคะ เดี๋ยวให้หนูลองเข้าไปดูนะคะ